เอาหนูไปเอาเสื้อมาจากไหนหนูจะไปโอ้ย จะไปซอกออกมาไหมล่ะห่วย โอ้ยหาวแล้ว
ไปไป
มาใส่สิ ไปเอาดึงออกมาจากใส่นี่มันไปเฮ็ดอีหยังในตู้ผ้าเป็นฮะ เดี๋ยวนี้
ไปไป ไปหมอ
เดี๋ยวจะพึ่ง
ไปไป
ไปหมออย่าพึ่ง หมอใส่เสื้ออยู่ อืม ไอ้หมอ
ฮะ ไปไหน
ไหน
หมูไหน
ในโมไหน อะไรโมอ่ะมืออ่ะมือหาย มือหายไปไหน
อะไร
นี่ไง
อยู่นี่
อยู่นี่
ตัดแก้วตัดแก้ว นี่ นี่
ยายแกะเสือออกให้บ้าง โอ้ยายบีไปใส่ม้าเนาะน่ะเนาะ ยายวายางไป ว่ามันอยู่นี่
กัน บ๊ายบาย
หันหน้าไปดูกล้องหน่อย <laughs> นี่ทางนี้ <laughs> ดูเจ๊พลอยจ้ะ <laughs> เจ๊พลอยคนตลก
ว้าว
ไหนไหนไหนกว่า
ว้าว
มายายใส่ให้อืม
ไอ้โอ้ยอะไรเนี่ย
อย่าดีดอย่าดีดนะดีดตายายไม่ได้นะ
จ๋า
จะอา จะอา โอ้ยใครตดเนี่ย ว้าย ไม่ตด ว้ายว้าย ดูเจ้า เจ๊พลอย เจ๊พลอยมาจากไหน วะ ทำเลย ใครทำเลยอ้าว อ้าว ใครทำเลย ไปไหน ไปไหน ไปไหน
เบิ่งลูกผู้ใดนี่
ไปไหน เจ้าไหนจะเอาหาหัวมาใส่ไว้นี่มันพลอยไหม มาเลยมา โดดเข้ามาเลย เอามาใส่ให้หน่อยใส่ถุงให้หน่อยใส่ถุงให้หน่อยนะเธออะ ใส่ถุงให้หน่อย
กินนมนอนค่ะกินนมนอนค่ะ
นอนมานอนนะยายพานอนนะคะอ่าสมมติว่า สมมติว่าพี่พลอยนอนข้างนี้ใช่ไหม พลอยจะนอนข้างนี้ใช่ไหม อ่าน้องเพชรก็จะนอนข้างนี้มาอ่าไหนไหนยายช่วย นอนนะคะ เที่ยงแล้ว นอนได้ค่ะ นอนนะคะนอนเพราะว่าพี่พลอยจะติดยายและคนนี้จะติดยายบีถ้าสมมุติว่ายายบีไม่อยู่เนี่ยเด็กคนนี้ก็สามารถนอนกับยายได้ ไม่ใช่ว่าจะให้ติดเลย แต่ว่าคนนี้ก็ไม่ใช่ว่าให้ติดเลย ให้นอนกับตาก็นอน ให้นอนกับใครก็นอน แต่คนนี้เขาจะเริ่มติดหู อ๋อคนนี้ก็จะหูเหรอคะอ๋อหูยายสองข้างเลยมานอนด้วยกันเนาะ อ่ะยายนอนคนละฝั่งก็ได้อ่ะอ่ะหนูอยู่นู่น ดูดูดูยายจะทำเฮ้ยจักรจิ๋งดึงดึงจักรจิ๋งดึงอ่ะหูเลยคนละข้างเลยอ่ะอ่ะหมอนหมอนอึ๊บ นอนข้างข้างเลยนะคะนอนค่ะนอนเอ เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จีเหเพลงกล่อม ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าร้องไห้งอแง ที่บ้านที่เรือนปกปักดูแล